สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตามติดชีวิตของบียอนยานเดล นักรบคนเถื่อนจากสู่โชคชะตาที่ปลายทางกันครับ ในช่วงที่เขาเพิ่งจะได้รับคำทำนายมาสดๆ ร้อนๆเลย
ใช่ค่ะ เป็นคำทำนายจากเทพธิดาผางฝัน บอกว่าเขากำลังจะตาย
ในเร็วๆนี้ด้วย
แล้วที่น่ากลัวกว่าคือ ตายด้วยน้ำมือของคนในกองกำลังสำรวจที่เดินทางมาด้วยกันนี่แหละครับ
เรื่องมันเริ่มจากฟาราบค่ะ คนที่มีนิมิตน่ะเขามาบอกเรื่องนี้กับบียอนตรงๆเลย
ตอนแรกก็คงหวังว่าจะเช็คได้ด้วยยาอำมันใช่ไหมครับ แต่มันดัน
ไม่ได้ผลค่ะ ยาไม่แสดงผลอะไรเลย ทีนี้บียอนก็เลยเคว้งเลย ว่าตกลงนี่คือชะตาที่หนีไม่ได้หรือว่ามันยังไงกันแน่
เอาละครับ งั้นเราลองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์นั้นกับบียอนกัน ตามความคิดความรู้สึกการตัดสินใจของเขาไปทีละขั้นเลย แต่เหมือนฟาราบก็ยังให้ความหวังนิดๆนะครับ
ใช่ค่ะ คือเขาก็บอกว่าชะตากรรมนี้มันยังไม่ได้ถูกจารึกแบบถาวร คือยังเปลี่ยนได้
อ๋อ ขึ้นอยู่กับการกระทำของบียอนเองว่างั้นเถอะ
ถูกต้องค่ะ แล้วแทนที่บิยอนจะหนีนะคะ เขาเลือกจะอยู่สู้ ใจเด็ดเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ เขาตัดสินใจแล้วว่าจะจัดการเรื่องนี้เอง แต่ก็ไม่ได้ประมาทนะ ก็แอบไปแบบว่าหยั่งเชิงเอมิเลียดูก่อน
สหายสนิทเขาใช่ไหมครับ
ค่ะ ถามประมาณว่าถ้าเขาตกอยู่ในอันตรายจริง ๆ เนี่ย จะช่วยไหม จะทำยังไง เอมิเลียก็ตอบแบบหนักแน่นเลยว่าจะปกป้องสุดชีวิต
ก็คงทำให้ใจชื้นขึ้นมาบ้าง แต่แค่นั้นคงไม่พอ
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็ได้ข้อมูลเพิ่มเกี่ยวกับเงื่อนไขในฝันร้ายนั้นด้วย
มีอะไรบ้างครับเงื่อนไขที่ว่าเนี่ย
ก็คือสถานที่เกิดเหตุมันเป็นเกาะเกาะหนึ่ง ซึ่งพวกเขายังไปไม่ถึงนะ แล้วก็เหตุการณ์เนี่ยไม่ได้เกิดตอนฤดูฝนแน่
อ๋อ งั้นก็แปลว่ายังมีเวลาอีกหลายวันเลยสิครับ กว่าฤดูฝนจะหมด
ๆ ใช่ค่ะ มีเวลาเตรียมตัวแล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือเออร์เวนสหายอีกคนนะคะผมยังยาวอยู่
ยังไม่เหมือนในฝันที่เห็นว่าผมสั้น
ถูกต้องค่ะบีออนพอได้ยินแบบนี้ก็พอจะตั้งหลักได้หน่อย คือคิดว่าตราบใดที่เงื่อนไขพวกนี้ยังไม่ครบ เขาก็ยังมีเวลาหาทางรับมือหรืออาจจะพลิกสถานการณ์ได้
แล้วพวกเขาก็ออกเดินทางกันต่อเลยใช่ไหมครับ จากเกาะห้องสมุด
ค่ะ มุ่งหน้าไปเกาะชนจัง คราวนี้ใช้เรือรบชุดใหม่เลย แข็งแกร่งกว่าเดิมมาก เพราะต้องเตรียมรับมือกับฤดูฝนที่แบบว่าหนักหน่วงสุด
คงเจออุปสรรคเยอะน่าดูทั้งอสูรบนฟ้าอสูรในทะเล
ๆ ค่ะ แต่เรือใหม่ก็เอาอยู่ บวกกับพวกผู้วิเศษช่วยกัน ก็ไปถึงเกาะชนจังได้สำเร็จนะคะ วันที่ 118 ของการเดินทางพอดี
ระหว่างนั้นบียอนก็ คง ลุ้นน่าดู โดยเฉพาะเรื่องผมเออร์เวน
จับตาดูตลอดเลยค่ะ พยายามสุดๆ ไม่ให้เออร์เวนคิดจะตัดผมเด็ดขาด เพราะนั่นมันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยข้อสำคัญไงคะ
พอถึงเกาะก็ต้องจอดรอฤดูฝนสงบลงก่อน บียอนมีเวลาคิดทบทวนสถานการณ์อีกครั้ง
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็เริ่มสงสัยคนรอบข้างมากขึ้น โดยเฉพาะผู้บัญชาการเจโรมแซนเรตกับหัวหน้าหมู่บ้านลึกลับบนเกาะนั้น
ว่าอาจจะมีเอี่ยวกับคำทำนายเรื่องความตายของเขา
ประมาณนั้นเลยค่ะ เขานึกไปถึงขั้นว่า หรือจะต้องกำจัดเจโรมทิ้งซะ แต่
แต่เจโรมมี skill พิเศษ แท่นบูชาคนนอกรีตสินะครับ ที่ว่าตายแล้วฟื้นได้
ใช่ค่ะ เลยเป็นเรื่องยากมาก ๆ ที่จะกำจัดเจโรมได้จริง
ในที่สุดฝนก็หยุด กองกำลังก็ขึ้นฝั่ง เกาะชนชัง โอ้โห ที่นั่นศิราเวทมนต์เยอะมาก
ๆ ระยิบระยับไปหมดเลยค่ะ แล้วพวกเขาก็เจอทางเข้าหมู่บ้านของหัวหน้าหมู่บ้านจริง ๆ แต่ว่าทางเข้ามันถูกปิดไว้
ปิดผนึกไว้เลย
ค่ะ แล้วตอนนั้นเองค่ะ เรื่องไม่คาดฝัน คือมันเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย เวทมนต์ของเพื่อนร่วมทีมคนหนึ่งพลาดไปโดนโพเมเวน
เดี๋ยวนะครับ อย่าบอกนะว่า
ใช่ค่ะ โพเมเวนสั้นกุดลงทันทีเลย เงื่อนไขในฝันข้อสำคัญ มันเป็นจริงขึ้นมาแล้ว
โห ขนลุกเลย แล้วไงต่อครับ
วินาทีนั้นเลยค่ะ กลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่ามนุษย์ พร้อมหัวหน้าหมู่บ้าน ก็โผล่ออกมาจากทางลับเผชิญหน้ากับเจโรมเลย
สถานการณ์ตึงเครียดสุด
มากค่ะ เจโรมตะโกนใส่หน้าหัวหน้าหมู่บ้านเลยนะ ว่าเป็นคนทรยศโบราณ
ๆ แล้วก็สู้กัน
ค่ะ แต่หัวหน้าหมู่บ้านกับพวกก็พยายามหนี บียอนเห็นจังหวะนี้แหละ กะว่าจะแยกตัวออกมา
หนีออกมาจากสถานการณ์วุ่นวายนี้
ใช่ค่ะ แต่กลายเป็นว่าเจโรมสั่งให้ทหารทั้งหมดตามบียอนไป กลายเป็นบียอนอยู่หน้าสุดเลย ต้องนำทัพไล่ล่าซะงั้น
แปลกมาก ปกติผู้บัญชาการต้องกันคนสำคัญอย่างบียอนไว้ข้างหลังสิ พอมาถึงทางลับอีกที่ เจอโรมก็สั่งบียอนลงไปก่อนอีก
ผิดปกติมาก ๆ ค่ะ บียอนรู้สึกทำแม่งแม่งสุด ๆ เลย ตัดสินใจใช้ไอเทมความไว้วางใจที่ผิดที่
อ๋อ ไอเทมที่บังคับให้คนในรัศมีพูดความจริง
ใช่ค่ะ แล้วก็ถามเจอโรมไปตรงๆเลย
และเจโรมก็
ยอมรับออกมาค่ะว่าเคยเจอหัวหน้าหมู่บ้านคนนี้มาก่อนแล้ว ไม่ใช่เพิ่งเคยเจอครั้งแรก
โอ้โห ความแตกเลยสิครับทีนี้
ใช่ค่ะ สถานการณ์คือบียอนกำลังจะโดนเจอโรมกับทหารที่ภักดีรุมแล้ว แต่ทันใดนั้นเอง แสงสีเงินสว่างวาบลงมา
เทพธิดา
เทพธิดาเรดลาสค่ะ เข้ามาแทรกแซงพอดี
และบิยอนก็ได้เห็นนิมิตอนาคตสองทางเลย
ค่ะ ทางแรกถ้าเขาสู้กับเจอโรมต่อ ก็จะถูกใส่ร้ายเป็นคนทรยศ สู้กันเอง พวกพ้องตาย3คน ตัวเองก็ตายแต่ฟื้นได้ด้วยศิลาเกิดใหม่ที่มิชาเอามาใช้
กับอีกทางคือ ถ้าเชื่อฟังลงไปในทางลับ
ก็จะติดกับค่ะ โดนหัวหน้าหมู่บ้าน ยึดร่าง แล้วหัวหน้าหมู่บ้านในร่างบียอนแหละ จะไปฆ่าเจโรมทีแล้ว
แล้วเทพธิดาว่าไงครับ
บอกว่าสองทางนี้ไม่ถูกต้องทั้งคู่เลยค่ะ แล้วก็แนะนำแบบเป็นปริศนา ว่าพลังที่แท้จริงของบียอนคือคำพูด ให้ลองใช้การเจรจาดู
พอบียอนได้สติกลับมาก็คือ ตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากแล้ว
ค่ะ โดนจับตัวไปแล้วอยู่ในถ้ำกับหัวหน้าหมู่บ้าน พลังก็ถูกผนึกหมด สู้ไม่ได้แน่นอน
หมดหนทางสู้ด้วยกำลังจริง
เขาเลยตัดสินใจลองทำตามที่เทพธิดาบอกค่ะ ใช้คำพูดเป็นอาวุธดู
ๆ เริ่มเจรจา
ค่ะ เขาเริ่มเล่าส่วนหนึ่งของนิมิตที่เห็นให้หัวหน้าหมู่บ้านฟัง โดยเฉพาะตอนที่หัวหน้าหมู่บ้านในร่างบียอนถูกเจโรมลอกกัดที่หลัง
อืเป็นการเปิดไพ่ที่น่าสนใจแล้วไงต่อครับ
จากนั้นบียอนก็ยื่นข้อเสนอสุดช็อกเลยค่ะ เขาชี้เป้าไปที่เจโรมแทน บอกว่าร่างของเจโรมเซนเดรสเนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะ แถมมีข้อดีกว่าด้วยคือ
คือมีแก่นแท้ของอิปลูสทำให้ฟื้นคืนชีพได้
ใช่ค่ะ แล้วถ้ายึดร่างเจโรมได้ก็ออกจากที่นี่ได้เลยทันทีด้วย ไม่ต้องติดแหงกอยู่แบบนี้
โอ้โหบียอนในสภาพที่แบบว่าสิ้นหวังสุดๆ พลังไม่มี กลับใช้คำพูดเป็นไพ่ใบสุดท้าย พยายามเปลี่ยนเป้าหมายศัตรูเลยนะครับเนี่ย
เป็นข้อเสนอที่ฉลาดมาก แต่ก็เสี่ยงมากๆค่ะ ว่าหัวหน้าหมู่บ้านจะเชื่อไหม จะยอมเปลี่ยนเป้าหมายจากบียอนไปเป็นเจโรมหรือเปล่า
แล้วพลังของคำพูดที่เทพธิดาบอกเนี่ยมันจะเปลี่ยนชะตากรรมที่ดูเหมือนล็อกไว้แล้วได้จริง ๆ หรือเปล่า
นั่นล่ะค่ะ คือคำถามสำคัญที่เราต้องตามลุ้นกันต่อไป
ขอบคุณที่มาร่วมติดตามชะตาชีวิตอันพลิกผันของบียอนยานเดลด้วยกันในวันนี้นะครับ